สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิต พิชิตโลก ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน มาสด้า ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่ รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพ่อมดรถยนต์กับผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีครับวันนี้ครับเป็นวันที่หกกุมภาพันธ์แล้วนะครับแปลว่าเราผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ เวลานี้บอกตรงๆเลยครับคือผ่านไปเร็วมากๆเลยครับสำหรับสาวกสายรถยนต์หรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังสนใจที่จะซื้อรถยนต์อยู่ในปีนี้นะครับบอกเลยว่าในช่วงกุมภาพันธ์นี้และเดือนมีนาคมก็คือเดือนหน้านะครับจะคึกคักเยอะอยู่พอสมควรเราจะเห็นรถใหม่หรือว่ารถที่มีการแบบปรับเปลี่ยนเยอะอยู่พอสมควรครับก็จริงๆถ้ากำลังตัดสินใจที่จะซื้ออยู่นะครับให้รอนะครับช่วงเดือนที่สองแล้วก็เดือนที่สามให้ผ่านไปก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้คือมันจะพีคจริงๆในกรณีถ้าเรายังไม่แน่ใจว่า เราจะซื้อรถคันไหนดีแต่ว่าสมมติถ้าเรามีแผนแล้วว่าเอ้ยฉันจะซื้อรถ A หรือว่าฉันจะซื้อรถ B อันนั้นก็คือแล้วแต่เลยครับอันนั้นคงไม่ต้องรอหรอกนะครับแต่สมมติถ้าเราแบบอยากจะเปรียบเทียบหรือว่าอยากจะดูในแง่ของโปรโมชั่นก็จริงๆก็รอได้นะครับเพราะว่าในช่วงปลายเดือนมีนาคมนะครับปลายเดือนที่สามนะครับจะมีงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็คือนอกเหนือที่เราจะทราบรถใหม่ๆแล้วแน่นอนในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆดอกเบี้ยการดาวน์ต่างๆก็จะมีแคมเปญมาใหม่เหมือนกันเผื่อถึงช่วงเวลาตอนนั้นเราก็สามารถเอามาเปรียบเทียบกันได้ว่าเอ้ยมันคุ้มค่าหรือเปล่าหรือว่าเอ้ยไม่จำเป็นจะต้องรอช่วงนั้นก็ได้อาจจะซื้อตอนนี้หรือว่าหลังจากมอเตอร์โชว์ก็ได้ก็ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่อันนี้ผมว่ามันจะมี option หรือว่ามันจะมี choice ให้เลือกมากกว่านั่นเองครับวันนี้นะครับในช่วงรถเขาเราขับแน่นอนว่าจะมีรถรุ่นใหม่ล่าสุดมาให้ดูเหมือนกันครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆจริงๆก็บอกเลยก็ได้ครับก็คือตัว Isuzu X Series นั่นเองครับก็คือเป็นตัวแต่งของกระบะ Isuzu นั่นเองคือจะมีทั้งตัวเตี้ยก็คือตัว Speed แล้วก็ตัวยกสูงคือตัว HI-LANDER ครับบอกเลยว่าดูเท่มากยิ่งขึ้นนะ ใครที่เป็นสาวกกระบะและแบบอยากจะแต่งหรือว่าชอบกระบะที่เป็นสายแต่งของ Isuzu อยู่แล้วห้ามพลาดเลยครับแต่ก่อนที่เราจะไปชมช่วงรถเขาเราขับตอนนี้เราไปตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ประจำสัปดาห์กันก่อนเลยครับ
กลุ่มตรีเพชรโดยมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด เปิดฉากรุกตลาดต้อนรับปีมังกร ส่งปิกอัพสปอร์ตดีไซน์ใหม่ Isuzu X-Series แรงทะลุเวิร์ส ปิกอัพสปอร์ตดีไซน์ใหม่ ที่แสดงออกซึ่งพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ของคน gen ใหม่ ทั้งในรุ่น Speed ปิกอัพสปอร์ตแนว street race และรุ่น Hi-Lander ปิกอัพสปอร์ตยกสูง ที่จะช่วยเติมเต็มความสนุกของจินตนาการสู่โลกแห่งความจริง แต่งเติมความเท่ให้สุดด้วยดีไซน์เอกลักษณ์เฉพาะตัวสไตล์ X พร้อมใหม่ชุดแต่ง ดี เอ็กซ์ Package เพิ่มอารมณ์สปอร์ตและความสนุกเร้าใจ คุ้มพลังเครื่องยนต์ Isuzu หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power แรงเต็มสมรรถนะกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที มั่นใจทั้งระบบความปลอดภัยและความบันเทิงสมบูรณ์แบบในสไตล์ Isuzu
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดกับรถปิกอัพรุ่นใหม่ Isuzu X Series นะคะ X Series รุ่นใหม่มีทั้งหมดกี่รุ่นกี่สีและราคาจำหน่ายเท่าไหร่คะ
はい、えーと、今回のニュー X シリーズはですね、よんモデル、それで色はですね、えー、黒と白のふたつをご用意させていただいております。えー、まず、えー、スポーツの、えーえー、にモデル、えー、そのツードア、フォードアタイプ、えー、それとハイランダーのツードア、フォードアタイプ、えー、このふたつのモデルを用意させていただいております。で、えー、価格はですね、ななじゅうよんまんはっせんバーツから、えー、ひゃくまん、えー、ひゃくにまんよんせんバーツのレンジで発売をさせていただきます。えー、それとですね、えー、皆さんにお届けするのはですね、にがつのみっかから、えー、全国各地のショールームで、えー、販売を開始しますので、ぜひよろしくお願いいたします。
ท่านประธานตอบว่า Isuzu X Series รุ่นใหม่มีให้เลือกทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันค่ะ รุ่น Speed สอง ประตูและ สี่ ประตู และรุ่น Highlander สอง ประตูและ สี่ ประตู มี สอง สีคือสีดำและสีขาว ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ถึง หนึ่งล้านสองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ท่านผู้ชมสามารถสัมผัส X Series รุ่นใหม่ได้ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปนะคะ เรียนเชิญทุกท่านค่ะ
บริษัท มาสด้า เซล ประเทศไทยจำกัด โดยคุณทีเพิ่มพงษ์พันธ์ รองประธานบริหารอาวุโส เดินหน้ากระตุ้นตลาดแบบเต็มสูบ สำหรับผู้ที่ต้องการเป็นเจ้าของรถยนต์นั่งสปอร์ตระดับพรีเมียม เจ้าของรางวัลรถยนต์ออกแบบยอดเยี่ยมของโลก World Car Design of the Year อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยี Skyactiv และระบบความปลอดภัยระดับโลก กับโปรโมชั่นพิเศษสุดครั้งเดียวในรอบปี Season of Luck มอบสิทธิพิเศษตลอดเดือนกุมภาพันธ์ รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสนสองหมื่น บาท หรือโปรแกรมคุ้มครองและดูแลรถ ห้า ปี พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง รวมมูลค่าสูงสุด หนึ่งแสนแปดร้อยหกสิบเอ็ด บาท และเมื่อจองซื้อรถยนต์ มาสด้า ทุกรุ่น รับฟรีลำโพง Sony Portable Wireless Speaker มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมมอบสิทธิพิเศษให้กับเจ้าของรถยนต์ มาสด้า และครอบครัวที่ออกรถใหม่ รับเพิ่มฟรีบัตรน้ำมันมูลค่าสูงสุด สามหมื่น บาท สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม มาสด้า ทั่วประเทศ หรือศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มาสด้า ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ซึ่งแคมเปญนี้จัดขึ้นเฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้น Mitsubishi Motors Corporation เปิดตัวรถยนต์ระดับขับเคลื่อน Full Hybrid ใหม่ Xpander เอช อี วี และ Xpander Cross เอช อี วี ครั้งแรกของโลก ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด แปดสิบห้า กิโลวัตต์ พร้อมเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ประสานการทำงานกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตร MIVEC นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการขับเคลื่อนและสมดุลขณะเข้าโค้ง เอ วาย ซี ที่ทำงานสอดประสานอย่างลงตัวกับเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนสองล้อ พร้อมด้วยโหมดการขับขี่ เจ็ด รูปแบบ พื้นที่ห้องโดยสารที่กว้างขวาง โดยเบาะนั่ง สาม แถว รองรับผู้โดยสาร เจ็ด ที่นั่ง โดย Mitsubishi Xpander เอช อี วี ใหม่ มีราคาจำหน่ายช่วงแนะนำเริ่มต้นที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท ขณะที่ Mitsubishi Xpander Cross เอช อี วี ใหม่ มีราคาจำหน่ายช่วงแนะนำเริ่มต้นที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาท ซึ่งมีราคาจำหน่ายเท่ากับรุ่นเครื่องยนต์สันดาปในปัจจุบัน เกียร์ คอร์ปอเรชั่น ประกาศตั้ง บริษัทเกียร์เซลประเทศไทยจำกัด พร้อมเผยทิศทางการดำเนินธุรกิจของเกียร์เซลประเทศไทย ในการเข้าสู่ตลาดประเทศไทยอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยกลยุทธ์ Plan เอส ไฟว์ ซึ่งประกอบด้วยเป้าหมายหลัก สี่ ประการได้แก่ ครองส่วนแบ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดรถยนต์นั่งส่วนบุคคล เพิ่มการทำตลาดรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ให้มีสัดส่วนคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดจำหน่ายทั้งหมด ก้าวขึ้นสู่ทำเนียบแบรนด์ที่มีการรับรู้สูงที่สุด ห้า อันดับแรก และขยายเครือข่ายผู้จำหน่ายทั่วประเทศให้เติบโตขึ้น ห้า เท่าตัว ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เตรียมเปิดตัว Kia อี วี เก้า เอส ยู วี ขนาดใหญ่รุ่นแรกในประเทศไทย ที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ในวันที่ หนึ่ง มีนาคมที่จะถึงนี้ มิสเตอร์มาร์ตินชเวง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท เมอร์เซเดส-เบนซ์ ประเทศไทยจำกัด แถลงข่าวยกระดับอุตสาหกรรมค้าปลีกระดับลักชัวรี่ในไทย เปิดตัวโมเดลธุรกิจ Retail of the Future อย่างเป็นทางการ เน้นเรื่องความโปร่งใสด้านราคา และข้อเสนอที่เท่าเทียมกันในทุกแพลตฟอร์ม รวมไปถึงการที่ลูกค้าสามารถเลือกรถยนต์ทุกรุ่นที่ต้องการ ผ่านระบบคลังสินค้าส่วนกลางที่เชื่อมต่อกันทั่วประเทศ พร้อมยกระดับให้มากขึ้นด้วยการลดความเหลื่อมล้ำด้านราคา ทำให้ลูกค้าทุกคนไม่จำเป็นต้องต่อรองราคา และใช้เวลาไปกับการหาราคาและข้อเสนอที่ดีที่สุด ด้วยการกำหนดนโยบาย One Price ราคาเดียวกันทั่วประเทศ ที่จะทำให้ลูกค้าทุกคนได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจาก Mercedes-Benz Toyota Motor ประเทศไทยแจ้งขอระงับการส่งมอบรถกระบะ Hilux Revo เอส ยู วี Fortuner และรถตู้ Hiace เป็นการชั่วคราว รวมถึงการส่งออกรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่ง จี ดี และ สอง จี ดี เหตุจากความไม่เหมาะสมของการทดสอบเครื่องยนต์ดีเซล เพื่อรอผลการตรวจสอบเครื่องยนต์ดีเซลในไทยอีกครั้ง ซึ่งทางบริษัทอยู่ระหว่างการดำเนินการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อยืนยันความถูกต้องของข้อมูลที่ใช้ในการรับรองรถยนต์รุ่นดังกล่าว พร้อมทั้งยืนยันกับลูกค้าที่ใช้รถยนต์รุ่นดังกล่าวว่า ความไม่เหมาะสมในการเตรียมการทดสอบไม่มีผลกระทบต่อค่าแรงม้า แรงบิด หรือค่าประสิทธิภาพอื่นๆของเครื่องยนต์ รวมถึงไม่มีผลกระทบต่อการปล่อยมลพิษ หรือความปลอดภัยของรถยนต์แต่อย่างใด บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด แถลงสถิติการจำหน่ายรถยนต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทุกแบรนด์อยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ คัน หรือลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฉพาะยอดขายของโตโยต้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มียอดขายโดยรวมอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า คัน หรือลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา หากแต่ยังคงมีส่วนแบ่งทางการตลาดเป็นอันดับหนึ่ง หรือเท่ากับ สามสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรถยนต์ทั้งหมด ส่วนแนวโน้มอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดการณ์ว่ายอดขายรถยนต์รวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะอยู่ที่ แปดแสน คัน หรือเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับ โตโยต้า ตั้งเป้ายอดขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คัน หรือเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ โดยมีส่วนแบ่งทางการตลาดอยู่ที่ สามสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์
คุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์วิซาร์ด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าถ้าอยากจะดูรถรีวิวแบบเป็นหลักเลยที่ผมรีวิวไว้นะครับ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ YouTube Channel หรือว่าก็เข้าไปเช็คข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ต่างๆที่ Facebook Fanpage ก็คือพ่อมดรถยนต์เช่นเดียวกันครับ พวกเราก็มีหลากหลายช่องทางนะครับ แน่นอนว่าถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับ มีคำถามใดๆ หรือว่าอยากให้พวกเรานำเสนอข่าวสารข่าวใดก็ตามที่เป็นแบบเฉพาะที่คุณอยากจะทราบเกี่ยวกับรถยนต์ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกันครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราพักโฆษณากันสักครู่ช่วงหน้ารถเขาเราขับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกับตัว Isuzu D-Max X Series ครับ
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด มาสด้า ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด มาสด้า ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive. ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max.
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิต พิชิตโลก เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่มุมเดียว New Mitsubishi Xpander Cross
ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันกับตัว New Isuzu X Series ครับ จะเป็นตัวกระบะแต่งของ Isuzu ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ อันนี้คือจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดแบบสดๆ ร้อนๆเลย คุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่กำลังเล็งแบบกระบะอยู่ และแบบอาจจะคิดว่า เอ้ย เราซื้อกระบะคันหนึ่ง แล้วเราอาจจะไปแต่งข้างนอกหรืออะไรแบบนี้ จริงๆ ตัว X Series เนี่ยก็ถือว่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเราก็ว่าได้เลย ข้อดีคือเราไม่ต้องเอาไปแต่งเพิ่ม ไม่ต้องไปเสียเวลาแต่งเพิ่มด้วยเราได้คันนี้คือเบ็ดเสร็จจบเลยและแน่นอนในเรื่องของ warranty การรับประกันต่างๆ มีให้อยู่แน่นอนเลย แต่เพื่อความมั่นใจนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถไปชมคันจริงได้นะครับ ที่โชว์รูมของ Isuzu ทั่วประเทศเลย ในกลุ่มของ Isuzu D-Max X Series สองพันยี่สิบสี่ นี้ หรือว่าจริงๆ ในกลุ่มของ X Series คือจะมี สอง รูปแบบให้เลือกนะครับ ก็คือตัว Hi-Lander อันนี้คือจะเป็นตัวท็อปของเขาก็ว่าได้เป็นตัวยกสูงนะครับ แล้วก็ตัวเตี้ยก็คือตัว Speed นะครับ ก็คือช่วงล่างมันจะต่ำหน่อยเมื่อเทียบกับตัว Hi-Lander คือแน่นอนฟังก์ชันการใช้งานมันแตกต่างกันอยู่แล้ว ถ้าคุณแบบเน้นการใช้งานแบบครอบครัวนิดนึง แต่อยากแต่งแบบให้ดูสปอร์ตหน่อยก็ Hi-Lander ครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าแบบเฮ้ยฉันจะเอาไปซิ่งเอาไปแบบไม่เชิงว่าแว้นหรืออะไรแบบนี้แต่เอาไปแข่งหรืออะไรแบบนี้เอาให้มันเฟี้ยวๆเท่ๆไปเลยอะตัว Speed ก็จะตอบโจทย์มากกว่าครับ มันมีหลากหลายรูปแบบครับ แต่ spoil สั้นๆครับ ในเรื่องของออปชันในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ เข้ามาให้ครบอยู่พอควรรู้สึกว่าแบบเออเฮ้ยมันคุ้มอยู่พอควรเลยนะ แต่คุณผู้ชมจะคิดอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
วันนี้พาคุณผู้ชมทุกท่านครับมาดูตัว New Isuzu X Series สองพันยี่สิบสี่ Minor Change ถ้าเราพูดถึง X Series แล้วของ Isuzu จะมีให้เลือกอยู่ สอง รุ่นครับ ก็คือตัว Speed แล้วก็ตัว Hi-Lander ครับ ตัว Speed คือจะเป็นตัวเตี้ย แต่ตัว Hi-Lander คือตัวยกสูงครับ นอกเหนือจากนี้จะมีหลากหลายเกรดหลากหลายรูปแบบที่เราสามารถเลือกได้ ไม่ว่าจะเป็น สอง ประตู แล้วก็ สี่ ประตู แล้วก็เกียร์ธรรมดา แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ แต่ถ้าเป็นตัว Speed ตัวเตี้ยครับจะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็น สอง หรือว่า สี่ ประตูก็ตาม แต่ว่าตัว Hi-Lander นะครับ ตัวยกสูง ถ้าคุณอยากจะได้เกียร์อัตโนมัติ คุณจะต้องดูตัว สี่ ประตูตัวท็อปสุดเลยครับ แน่นอนว่าราคาก็จะแตกต่างกันออกไป ถ้าเราเริ่มจากตัว Speed นะครับ ถ้าเป็นตัว Speed สอง ประตูนะครับ จะแบ่งเป็น สอง สีก็คือสีขาว แล้วก็สีดำเมทัลลิก ราคาจะแตกต่างกัน ถ้าเป็นสีขาวราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท และถ้าเป็นสีดำเมทัลลิกราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท และถ้าไปตัว Speed สี่ ประตู ถ้าเป็นสีขาวราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท และถ้าเป็นสีดำเมทัลลิกราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท อันนั้นก็คือตัว Speed ถ้าเราไปดูตัว Hi-Lander ตัวยกสูงที่เป็น สอง ประตู ถ้าคุณสนใจสีขาวราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท และถ้าเป็นสีดำเมทัลลิกราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดเช่นเดียวกัน แต่ถ้าคุณ move ไปตัว Hi-Lander ตัวยกสูง สี่ ประตู เกียร์ธรรมดาถ้าเป็นสีขาวราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท และถ้าเป็นสีดำเมทัลลิกราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาท ถ้าเป็นตัว Hi-Lander เกียร์อัตโนมัติ สี่ ประตู ถ้าเป็นสีดำเมทัลลิกราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท และถ้าเป็นสีขาวราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นสี่พัน บาท ทั้งหมดนี้คือจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดีเซล ดี ดี ไอ Blue Power หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สาม ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ถ้าคุณผู้ชมสนใจตัว X Series ไม่ว่าจะเป็นตัว Speed หรือว่าตัว Hi-Lander ก็ตาม และอยากจะดูคันจริง สามารถไปดูได้ที่โชว์รูมของ Isuzu ทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ สาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไปครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าท่านใดจะไปโชว์รูมที่เจาะจงอยู่แถวบ้านคุณก็แนะนำว่าให้ทุกท่านลองโทรสอบถามทางโชว์รูมก่อนนะครับว่าเขามีรถให้ดูมากน้อยแค่ไหนนะครับจุดที่เปลี่ยนในตัว Speed นะครับเริ่มจากตรงสเกิร์ตตรงนี้เลยครับอันนี้คือจะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับนอกเหนือจากนี้นะก็คือตรงกระจังอันนี้ด้วยก็คือจะเป็นโทนสีใหม่ถ้าคุณสังเกตคือมันจะเป็นสีดำตัดกับสีแดงเข้มๆหรือว่าจะเรียกเป็นสีแบบเลือดหมูก็ว่าได้นะครับคือมันจะดูเข้มและดูดุมากยิ่งขึ้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงฝากระโปรงด้านหน้าแน่นอนว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัว X Series อยู่แล้วก็คือจะเป็นลายสติกเกอร์ของเขานั่นเองล้อลอยก็เป็นดีไซน์ใหม่ครับอันนี้จะเป็นขนาด สิบหก นิ้วนะครับยางที่ใช้เป็นของ Bridgestone นะครับดูสปอร์ตเร้าใจใช้ได้เลยด้านท้ายก็เหมือนกับด้านหน้าตรงนี้ครับเป็นสติกเกอร์ลายใหม่ครับและสเกิร์ตตรงนี้ก็เป็นดีไซน์ใหม่หมดเลยคืออันเนี้ยสำหรับผมนะถ้าคุณอยากจะเปรียบเทียบกับตัวก่อนอันเนี้ยคือจะมีความสปอร์ตและมีความเท่ที่แตกต่างกับตัวก่อนเห็นได้อย่างชัดเจนเลยภายในคอนโซลจะเป็นดีไซน์ใหม่ครับเขาเรียกว่า Flaming Wing ก็คือเป็นไฟแบบเป็นปีกเลยคือดูเท่นะถ้าคุณสังเกตเนี่ยที่เป็นสีแดงเนี่ยคือแบบเออมันตัดและดูสวยดีนะเข้ากับตัว Speed ใช้ได้ดีเบาะภายในจะเป็นดีไซน์ใหม่จะเป็นโทนสีดำตัดกับสีแดงดูสวยใช้ได้เลยนะและที่สำคัญครับคือโลโก้ X Series ตรงเนี้ยคือเขาวางไว้อยู่ตรงหัวใจครับสมมติถ้าคุณเปรียบตัวเบาะเนี่ยเสมือนคนนะครับมันจะอยู่ฝั่งหัวใจเลยก็คือแบบว่า X คือแบบเรารักอะไรแบบเนี้ยคือแบบสาย X Series หรือ เอฟ ซี Fan Club X Series ผมบอกเลยว่าเนี่ยจะตอบโจทย์มากเพราะว่าใจเราคือ X Series ครับหน้าจอก็จะเป็นแบบใหม่คือมันจะล้อกับโทนภายในโดยรวมหมดเลยคือมันจะให้ feeling ตัดดำกับแดงนะครับซึ่งก็สำหรับผมนะมันดูสปอร์ตและสวยดีที่สำคัญเลยเนี่ยจะเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วสามารถรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้ด้วยหน้าจอแสดงข้อมูลหรือว่าหน้าจอคนขับก็เป็นดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกัน
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด มาสด้า ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด มาสด้า ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive. ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
สนับสนุนโดย ใหม่ อีซูซุ ดีแม็กซ์ เหนือลิมิต พิชิตโลก
คันนี้คือตัว X Series Highlander ตัวยกสูงนะครับ ถ้าเรามาดูด้านหน้านะ จุดที่เขาเปลี่ยนนะครับ หลักๆ เลยก็คือตรงสติกเกอร์นะครับ ตรงฝากระโปรงด้านหน้าแน่นอนก็คือตามสไตล์ X Series นอกเหนือจากนี้ก็คือจะมีสเกิร์ตตรงนี้ด้วยนะ คือมันก็ดูเออเท่ใช้ได้ดี มันจะเป็นดีไซน์ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นของตัว Highlander หรือว่าตัว Speed ก็ได้ คุณสามารถเปรียบเทียบได้เลย และแน่นอนถ้าคุณสังเกตก็คือตรงกระจังตรงนี้นะครับโลโก้ Isuzu อันนี้เป็นสีแดงตามสไตล์ X Series อยู่แล้ว แล้วก็ตรงนี้ครับมันจะเป็นสีดำตัดกับสีแดงนั่นเอง ตัว Highlander ตัวนี้นะครับก็จะมีล้อดีไซน์ใหม่นะครับเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะครับซึ่งคุณสามารถเปรียบเทียบกับตัว Speed ได้เลย ซึ่งตัว Speed จะเป็นขนาด สิบหก นิ้ว คุณดูได้เลยดีไซน์ก็จะแตกต่างกัน อันนี้ก็คือด้านท้ายของตัว X Series Highlander นะ ถ้าคุณอยากจะเปรียบเทียบกับตัว Speed นะ จุดที่เปลี่ยนแน่นอนก็คือในเรื่องของสติกเกอร์แล้วก็สเกิร์ตด้านหลังนะครับเนี่ยครับคุณสังเกตได้เลยดีไซน์ตรงนี้นะครับมันจะคนละ mood and tone แน่นอนเพราะว่าตัว Highlander มันเป็นตัวยกสูง แต่ที่สำคัญเลยสำหรับตัวนี้นะ คือจะมีsport bar ข้างบนตรงนี้ด้วยนะ คือแบบเออใช้ได้นะ มีความ aggressive มีความแข็งแกร่ง และดูดีขึ้นเยอะเลยสมกับการเป็นตัวท็อปของตัว X Series Highlander เลย ภายในนะครับคุณผู้ชมก็คือตรงแดชบอร์ดตรงนี้นะครับคอนโซลจะเป็นลาย iron นะครับจะเป็นลายเงินนะครับดูเท่จะแตกต่างกับตัว Speed นะ นอกเหนือจากนี้ก็คือเบาะครับเบาะก็จะเป็นสีเงินเหมือนกัน จะมีลาย X Series นะครับหรือว่าตัว X อยู่ตรงหัวใจ แล้วก็หน้าจอเป็นขนาด แปด นิ้วนะครับ สามารถรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายด้วย หน้าจอแสดงข้อมูลหรือว่าหน้าจอฝั่งคนขับก็เป็นดีไซน์ใหม่ในตัว Highlander และถ้าคุณไปดูตรงพวงมาลัยนะสำหรับตัว Hi-Lander X Series นะ จะมี Paddle Shift ให้ด้วย และเบาะของตัว Hi-Lander ตัวเนี้ยจะอยู่ภายใต้เทคโนโลยี Cool Max การที่เป็น Cool Max คือมันจะทำให้หรือว่าช่วยให้เบาะมันเย็นขึ้น เมื่อเราจอดอยู่ที่แบบกลางแจ้งและแบบแดดมันหนักๆอะครับ คุณสามารถเปรียบเทียบกับเบาะปกติได้เลย ถ้าเป็นเบาะ Cool Max อะมันจะเย็นมากกว่าตัว Hi-Lander X Series คันนี้มีให้แล้วนะ อันนี้ก็คือเบาะด้านหลังของตัว Hi-Lander นะครับ สี่ ประตูนะครับ ตัวยกสูงนะครับ ก็เผื่อท่านใดที่กำลังสนใจและอยากจะให้เป็นกระบะครอบครัวนะครับ ถ้าเราพูดถึงพื้นที่โดยรวมอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ Leg Room Head Room ถือว่าใช้ได้นะครับ และนั่งสบายอยู่พอควรเลย แอร์ด้านหลังก็มีให้ครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้นะ จากที่ผมลองนั่งแล้วอ่ะด้านหลังอ่ะคือเบาะไม่ได้รู้สึกว่าชันเลยนะ นั่งค่อนข้างสบายอยู่พอสมควรเลย และตรงนี้ก็มีที่ วางแขนให้ด้วยนะครับ อ่า เนี่ยครับ สบายอยู่นะ สบายอยู่นะ เผื่อท่านใดแบบกำลังสนใจกระบะอยู่แล้วแบบอยากจะได้เป็นสไตล์แบบครอบครัวเผื่อขนของหรืออะไรก็ตาม อันนี้ก็ถือว่าจะตอบโจทย์มากๆเลยนะ คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังสนใจตัว Isuzu D-Max หรือว่ากระบะของ Isuzu อยู่แล้วนะ และแบบกำลังลังเลอยู่ว่าแบบเฮ้ยเราอาจจะเอากระบะของเราไปแต่งเพิ่มไปอัปเกรดเพิ่มนะครับ ก็ลองดูตัว X Series สองพันยี่สิบสี่ ใหม่ได้เลยนะ แน่นอนว่าคุณจะได้อะไรที่ใหม่ล่าสุดแบบฮอตๆเลยก็สามารถเลือกได้นะครับ มีทั้ง สอง ตัวนะครับ ก็คือ Speed แล้วก็ Hi-Lander นะครับ Speed ก็คือเป็นตัวเตี้ยหน่อยคืออันนั้นมันจะสายแบบซิ่งๆหน่อยดุดุหน่อยนะครับ เหมือนบางคนเขาเอาแบบไปแข่งกันหรืออะไรแบบนี้เนาะตามโครงการหรือว่ากิจกรรมที่ Isuzu เขาก็มีจัดให้อยู่แล้วนะครับ หรือในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าคุณแบบอยากได้กระบะที่เป็นทรงแบบสปอร์ตสปอร์ตเท่ๆหน่อยชุดแต่งครบแล้ว แต่ว่าอาจจะเอาไปซิ่งบ้าง อาจจะเป็นแบบสไตล์ครอบครัวบ้าง อาจจะแบบอยากได้ตัวยกสูง หรืออะไรแบบนี้ก็คือตัว Hi-Lander ก็จะตอบโจทย์เลยนะ แถมในขณะเดียวกันตัว Hi-Lander คือมันจะมีทั้งเกียร์ธรรมดา แล้วก็เกียร์อัตโนมัติให้เราสามารถเลือกได้ มันก็จะดีกว่าเนาะเผื่อท่านใดแบบอาจจะชอบเกียร์อัตโนมัติมากกว่าก็ได้นะครับ และส่วนตัว Speed นะ ไม่ว่าคุณจะเลือกตัว สอง ประตูหรือว่า สี่ ประตูก็ตาม ก็คือมันจะเป็นเกียร์ธรรมดาทั้งคู่เลยนะครับ จะไม่มีเกียร์อัตโนมัตินั่นเองนะครับ แต่อย่างที่บอกไว้นะครับ คุณผู้ชมท่านใดอยากจะดูรถคันจริงนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ที่โชว์รูมของ Isuzu ตั้งแต่วันที่ สาม กุมภาพันธ์นะครับ สองพันยี่สิบสี่ แต่อย่างไรก็ตามก็ลองโทรสอบถามทางโชว์รูมของ Isuzu ทั่วประเทศก่อนนะครับ หรือว่าในสาขาไหนที่เราจะไปเพื่อเช็คว่าเขามีรถให้ดูหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนตัวแล้วสำหรับตัว Isuzu D-Max หรือว่า D-Max X Series นะ เป็นกระบะที่น่าสนใจเหมือนกันครับ คือถ้าคุณเปรียบเทียบกระบะในประเทศไทยแล้วอ่ะ Isuzu ก็คือเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยครับ ในเรื่องของวัสดุต่างๆ ความทนทานบริการหลังการขายอันนี้ถือว่าโอเคเลยออปชั่นหลังๆนี้ก็ถือว่าครบอยู่พอควร อย่างเช่นไฟหน้าก็เป็นแบบ Bi แอล อี ดี หน้าจอตอนนี้ก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้ด้วย แอร์ก็เย็นนะครับ มีแอร์หน้า แอร์หลังอะไรแบบนี้ก็คือแบบออปชันต่างๆที่เราเน้นในการใช้งานอะถือว่าตัว Isuzu อะถือว่ามาให้ครบอยู่พอสมควรนะครับ
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมกับตัว Isuzu D-Max X Series สองพันยี่สิบสี่ ชอบหรือไม่ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเราก็มีหลากหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel Facebook Fanpage สองสื่อนั้นก็คือเราสามารถพูดคุยกันได้ หรือถ้าอยากจะติดตามข่าวสารเพิ่มเติมก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับ จริงๆ แล้วถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะ แบบคิดว่ากำลังสนใจกระบะอยู่ อาจจะดูตัว X Series แล้วแล้วอาจจะแบบเฮ้ยเออมันสวยดีนะ แต่ฉันไม่ได้อยากแบบเป็นตัวแต่งอะไรถึงขนาดนั้นนะก็สามารถดูกระบะที่เป็นแบบ original ก็ได้นะครับ ก็ตัวธรรมดาที่ไม่ได้เป็นตัวแต่งก็ได้นะ Isuzu D-Max เขาก็มีหลากหลาย โอ้โห หลากหลายเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว V-Cross ตัวท็อปเลย หรือว่าจะเป็นตัว Spark ที่เป็นแบบต้นๆหน่อยกลางๆ ก็คือ HI-LANDER นั่นแหละ แต่แค่ไม่ใช่ตัวแต่งนั่นเองครับ คือถ้าเราพูดถึง Isuzu โดยรวมแล้วนะครับ ก็ถือว่ามีความทนทาน เป็นการหรือว่าเป็นแบรนด์ที่ยอมรับในบ้านเราหรือว่าในประเทศไทย และบริการหลังการขายก็ถือว่าดีและค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็ไม่ได้สูงเกินไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลย แต่ก็นี่ไม่ใช่เฉพาะแค่ Isuzu นะครับ ในบ้านเราก็มีกระบะหลากหลายแบรนด์สามารถเลือกได้สามารถเอาไปดูเอาไปเปรียบเทียบกันได้เลยครับ แน่นอนก็อย่างที่บอกขอย้ำอีกครั้งละกันว่าถ้ามี คำถามใดๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมเวลาของทอมมี่ก็หมดลงแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า Good Night และสวัสดีครับ